ครับพี่น้องครับตอนนี้ห้องกำลังเดินทางมา สิขึ้นหลังเขื่อนแล้ว
ครับ
อืม
อ่าหลังเขื่อนนี่พุ่นเขื่อนยังนะ อ่านดู
เขื่อนเอ่อคุณด่านประกันชน
เขื่อน เขื่อนขุนด่าน
เขื่อนขุนด่าน
ประกันชน
ขุนด่านปราการชล
ปราการชน
ครับ
เขื่อนขุนด่านปราการชนอยู่ใกล้ๆกับน้ำตกนั่งร่องนี่แหละพี่น้อง
อืมนั่นอยู่เลาะเดียวกันนั่นนะ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นเขื่อนเนี่ยนะ
อืมโอ้
อ่าก็เพราะว่าบ่ฮู้ว่าสูงบ่ว่าสิกว้างส่ำใดก็เฮาก็ ไปเบิ่งพร้อมๆกันกับพี่น้องนี่แหละครับ
เออนี่แหละเราก็ได้เห็นอยู่หันเลย
พอหักก็มาคือกัน
หมอก็มาคือกันเด้
แม่ คือกันเลยละ
บ่ฮู้ว่าขึ้นเขื่อนขึ้นได้บ่นี่
ผมบ่บ่แน่ใจบันไดนะมันน่าจะให้เขาไปเบิ่งจักหน้อยนะไปยืนสั่นเขื่อนก็ได้
ฮะ เพิ่นวางเลย
เราก็สิทำ
ทางขึ้นชมสันเขื่อน
รถไปได้อยู่เด้เนาะ
ได้ครับได้
อ๋อ
เพิ่นให้สวมหมวกกันน็อก
สวมหมวกกันน็อก
ฮะ
ผมมอเตอร์ไซค์ดอก
บ่ได้เอามานำ
ฮะ นี่เพิ่นได้อันนี้ยังบ่นี่
ย่ามไปใส่มันไปยิ้ว
โอ้เพิ่นไปแล้วเพิ่นไปแล้ว
โอเคเลยโบกมือเลยไป
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ นี่ คือเนี่ยก็
นี่เพิ่นทางผู้ดูแลทางขึ้น
คุณดานประกันชน
ครับ
เพิ่นก็กวักมือให้ไปให้ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งพี่น้องครับ
โอ้
โอ้สุดยอดเลย
ใหญ่หน่าย่านผ้าเลาะกับมาตินกับน้อยหน่อยเข่ง
นั่นละ
นั่นก็พาพี่น้องส้มมองหันมองนี่แน่
เมีย
มีโอกาสก็มาแว นะครับเพราะว่าบรรยากาศที่ กาสิเดมามันกระโดนอยู่
อืม
นะครับเพราะว่าจังหวะมันได้กันพอดีมางานมาการก็เลยลวงมานะครับให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
โอ้
บรรยากาศสดสวยงดงามมาก
ธรรมชาติสุดยอดครับ
อ่า กล้วยเด้กล้วยป่าเด้นี่
หึ
นี่เพราะว่ามันเกิดอยู่ป่า
โอ้แต่บ้านผมเอิ้นป้ากล้วยด้วยครับ
มันจังว่าเนี่ยอันนี้มันกล้วยป่านะ
โอ้โห
มันเกิดอยู่ป่าเด้
โอ้แมนอยู่ครับ
คอยเอื้อได้ศึกษาเปรี้ยคอย
คือ
อันนี้เสียงแมงอี
โอ้
เสียงแมงอีเด้แมงอี
สิ่งหยังก็
รู้จักแมงอี
เสียงบ่รู้จักเสียงเป็นแบบใดอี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 บ่
นั่นเด้ เออเสียงของอีอีแมงแมงอีบ่แมงอีธรรมดาแมงอีคนกันเถอะเลย
โอ้ โอ้พูด
โอ้โห ฟังเสียงหูฮอดคนการพบ
เดี๋ยว
กินได้บ่กินได้บ่
กินได้กินได้
มกได้บ่
แมงอีธรรมดาแมงอีคนการแล้วก็จักกะจัน
โอ
อ๋อ้ มันจะโตคล้ายๆกัน
อ่าแต่ว่ามันตัวน้อยตัวใหญ่
อ๋อครับ
อ๋อ
คือหมาน้อยหมานี่นะมันสิเป็นพันธุ์ไผพันธุ์มันนะ
อ๋อ
หมาคือกันอยู่
อ๋อ คนละพ่อคนละแม่มันบ่
เออคนละพ่อละแม่คนละพันธุ์นะ
สร้าง บ่สร้างกล้าเปรียบเทียบ
อ๋อ
คนละเชื้อสาย
คนละแนว
คือกล้าเปรียบเทียบหมาใหญ่สนุก
เออคนละวงตระกูล
เอา
ธรรมชาติดีกว่า
เอา ดูธรรมชาติครับ
เอองามอยู่
สอง
สูงเถิบอยู่เนาะผมว่าเด้
ฟังฟังเสียงแมงอีบ่ค่อยบ่เล่นเด้
อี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 
สองฟังฟังพี่น้องครับ สวยงามมีหลีพี่น้องเด้อสดชื่นครับพี่น้องครับ เอออันนี้ก็เป็นเส้นทางขึ้นไปหลังเขื่อน
โอ้งามครับ
อ่า
ทางเกษตรมาก
คือเส้นมาม่านะอ่า
โอ้
ผมกับพี่น้องได้เบิ่งกันพร้อมกันกับหมดผมนี่แหละพี่น้องเด้อ
โอ้ วิวงามเด้ทางสายเด้มันจะลงมาเป็นหุบเป็นเหวโอ้โอ้บัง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 
อ่าพวกคนหนุ่มคนสาว ทำการทำงานอยู่ใน อ่าโรงงานก็ดีอยู่ขับรถอยู่ก็ตามยังอยู่บ้านอยู่เฮือนก็ดีแต่เบิ่งคลิปนี้ก็ความสวยงามก็ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน
อืม โอ้
ออกมาช่องใหญ่หน้ายาน
งามเด้
Channel ในเบิ่ง
เอ่อเข้ามาช่องใหญ่หน้ายาน Channel เนี่ยก็ได้เบิ่งหลายอะไรแนวครับพี่น้องครับ อ่า พูด
สดชื่นเนาะ
นี่บ้านเฮาเมืองเฮาคือมาตินว่าสู่ฟังล่ะมันบ่อึดหม่องเที่ยวคือกัน
นั่นแหละเบิ้งมันงามเดี๋ยวภูเขาเนี่ย
แม่นบอกมาติน
มันก็จะเป็นฮุบเป็นอะไร
เมืองไทยก็ไม่อึดที่เที่ยวไม่อดอยาก
นั่นแหละไม่ต้องไปเมืองนอกเมืองนาดอกมันหนาวสักแงกๆเนี่ยนะอยู่นี่ละเลาะนี่ละ
อืม อืม
นครนายกนี่ละก็ดีแล้ว
แต่เขานายกก็ดีแล้ว
เออ
อยู่นี่ก็หนาวคือกัน
แม่นอยู่ แต่ว่าบ่สักแงกๆคือเพื่อนเลย
บ่สั่งแงก
อันนี้มันใครแน่วะ
ๆมีฮอดแงกๆไปเลย
โอ้นี่แหละใครโอ้
ฝรั่งห้างกูจักคือแนว
โอ้พี่นั่นแหละ
ทั้งเทิงก็หลายผลโว้รถเต็มอยู่พี่แม่
โอ้ก็คือมันรถมันหลายแท้มันเนี่ย
เบ้ยผุนผุนผุนพี่น้องครับเขาให้เบียนเขาทั้งซ้าย
โอ้นี่แหละเขาใช่ไหมย่างก็เอิ้นว่าย่างสั้นเคลื่อนก็เอิ้นว่า
นี่ อ่าย่างหลังเขื่อนสันเขื่อน
คือเออเออคือคือคือบ้านผมนี่ละ
พุ่น ผมธรรมดาเด้
อืมโอ้ใส่หน้ากากมัดบ่
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เมื่อนี้เฮานำภาพพี่น้องผ้าเลาะมาฮอด อ่าเขื่อนยังเก่า
เขื่อนขุนด่านปราการชล
อืม
เขื่อนขุนด่านปราการชล
สื่อยาวเนาะ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้น้ำมันหลายพี่น้องครับ
เออเบิ่งข้างหลังดิ
น้ำมันหลายสังเกตบ้าง
น้ำยังนิ่งอยู่ครับ
อ่า
เขาจะว่าแพร่บกเนาะ
ฮะ
แพร่บกแล้ว
แพร่บก
เออแม่นเชื่อ
เจ้าสังเกตบ้างกันน้ำผุนสูงสูงผุนอันปกติมากผุน
แม่น
โอ้ที่แดดทั้งเทิงหรือเปล่าครับ
คือสิอยู่นำ
เออผุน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 
มันจะอยู่นำระดับกกไม้ดิ
อ่า
อันอันนี้เป็น มองเก็บน้ำซื่อๆเราบ่ทันได้เห็นทั่วเขื่อนดิทั่วเขื่อนก็อยู่ทั้งพ้นเดียวที่หลังเราก็ยังไปเบิ่งทั่ว
อ่า
อ๋อหลังเขื่อน
เขื่อน แต่อันนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำ
ครับ
อันนี้คางคาง คางเคลื่อนบ่
อันนี้น้ำตรงตรงหน้าเขื่อนครับ
อันนี้ก็จะเอิ้นว่า
หน้า
พุ่นนาเคลื่อนนี่ทั้งพุ่น
น้ำอ่างน้ำดิ
พุ่นนาเคลื่อนทั้ง
เขื่อนก็อยู่พี่
อ่า
นั่นแหละอันนี้จะเป็นมันเขื่อนก็อยู่อย่างสี่เนาะมันเข้าใจง่ายอยู่แล้วก็
อ่า
มันจะอยู่นี่ละแล้วก็น้ำสิมาแล้วมันจะค่อยปื๊ด แล้วก็จะมีมองปล่อยน้ำดิ
อืม
บ่เป็นคาราโอเกะ
มันกำลัง <laughs> ครับพี่น้องครับตอนนี้คนกำลังมาเลยพี่น้อง กำลังมา
โอ้คนหลาย
หาเที่ยวกันเมื่อวานเจ้ามือว่านก่อนเป็นวันหยุด
เออ
แต่มือนี้คนอาจสิน้อย
ครับ
แต่ก็ถือว่ามาได้สมควรเสียอยู่คนก็ได้
ผมมาบ่หน่อยเด้มันยังแต่เช้าอยู่
ยังเศร้าอยู่ครับ
เออ
เก้าโมงสิบโมงเนี่ยยังมาอยู่แสดงว่า บ่มีเวียกมั้ง
ครับ เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งทั้งหลังเขื่อนและก็เบิ่งสิ่งแวดล้อม ก้ม
เนี่ยภูเขาล้อมมันเด้เนี่ยมันจะเป็น
อ่า ไปทั้งพุ่นหันไปทั้งพุ่นเป็นเป็นลานรถลานจอดรถได้เอาแฟนไปพุ่นทั้งพุ่น
ตรงเอ อ
ขนาดลาน
รถมอเตอร์
คนน่ะ
จอดรถจะงามอยู่ครับ
อ่าพุ่นหลังหลังลานจอดรถเป็นภูเขาสูงๆเหมือนมั้ง
แล้วผู้ใดบ่อยาก ย่างโดน
ฮะ
ถ้าบ่อยากเดินหลายๆทำเมียปวดขาปวดแขนมันมีรถรถนั่งเนี่ยรถคือคือสนามกอล์ฟนี่แหละ
มีรถ อ่า
เที่ยวนึงเพิ่นคิดแค่สามสิบบาท
เที่ยวนึงนี่นะ
คิดว่าได้ผมอ่านไปอยู่หันเนี่ยแต่ว่าอ่าน
ไม่ก็ว่าถึงสี่สิบบาทแต่ว่าหางแพงก็ยี่สิบบาท แม่นป่ะ
เมียน
อ่าบ่ถึงสี่สิบบาท
เมียนวิว
แต่ว่าแพงก็ยี่สิบบาท
วิวสวยงามจริงๆเนาะ
อืม
งามเดี๋ยวโอเคเราจะไปเบิ่งทัวร์เครื่องนั่นแหละ นะฮะ ก็ที่รถนี่ละ
เราไหน
รถพวกนะ
แต่ว่าสวยงามเนี่ยคือบรรยากาศสวยงามดีพี่น้อง
สะอาดน้ำเด้ผมว่าโอ้เขาดูแลดีดีนะ
ก็จะมีพนักงานเด้
นั่นแหละผม พูด นี่แหละนี่แหละ
อืมใช่ละ
คิดฮอดบ้านเด้อ
เออ
อืมนี่แหละ
บ่เห็นว่าน้ำก็มาหอดไว้แค่สนดอก ภาคเหนือพุ่นไหม
โอ้ เออ
ฝนโอ้ยที่ว่ามันรถ
โอ้ย
ว่ามันรถมอเตอร์ไซค์แล้วมันนำคน
อืม ตื่น
ตกใจ
อันสองอย่างเลย
แล้ว
ภาษาอังกฤษว่าไงตกใจ
ตกใจ
เว้ย
อันนี้คันไปอีกพักหาภาษาบ้านเฮาเออน้ำพุเลย
น้ำพุน้ำพุ
น้ำพุน้อยนะ
น้ำพุน้อย
โอ้น้ำ
พุน้อย
เพราะว่ามันบ่ใหญ่เนาะ
ครับโอ้ยังไงอยู่
นี่
เออเด้อ
โอ้
นั่นแหละได้อยู่
ได้กะ
เขาจะงามให้เพิ่นเด้
หมอเขารอเบื้องน้ำพุซื่อๆหรอก
เอ้ บรรยากาศสดชื่น
จักบาทเนี้ยเนี่ยจักบาทเนี้ยน้ำพุเนี่ย
มันมีอันนั้นเด้มีไข่เขียดตะปาดเนี่ยนะ
เออเนี่ย
เฮ้
อันนี้เหนียวเนี่ยพี่เด้
ไม่อย่างไรเนาะบัดนี้มาอธิบายอันนี้มันไม่เหงา
พี่ อันนี้ที่เป็น มองวางไข่ของเขียดชนิดหนึ่ง
อยู่ทั้งหมดละ
อาจารย์ อันนี้อันนี้คือใครเกิด
นั่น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 
ไข่เขียดขปาดตะปาด
เห็นตุปาดขาวๆน่ะ
อันเหนียวเหนียวลื่นลื่นมึนมึน
อ่า
ที่คนบ่มักเด้บ้านเฮา
อ่าฮะ
กินบ่ได้แต่ผมว่าเด้เพราะว่าถ้ากินได้มันก็ดับแนวหมดแล้ว
แม่นบ่
แม่นแต่ว่าเห็นคนจะว่า
แต่คนก็กินอยู่ได้ล่ะ
กินอยู่ที่ละครับ
กินได้บ่
ได้
กินได้
โอ
เอ้อโตมันแม่มันคนก็กินได้เด้
แม่นบ่
ครับแม่นอยู่ครับ
เด็กที่อยากว่าจะกินบ่กินนะ
โอ้แต่แปลกอาจารย์มันสิใครอยู่ใกล้ๆน้ำเหมือนกัน
อืมอืมแม่น
แต่
อืม
แม่น
บัดนี้อันนี้น้ำลงแล้วมาเบิ่งบัดเนี่ยสภาพน้ำลงมาเป็นจังซี่ได้บัดเนี่ยก็สิ
อ่า
อืม
มา
อ่าครับ
มันจะยืน
อ้าวเรามาตั้งปีเรามาตั้งปีป่ะมาเนี่ย
นั่นแหละ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมามาตั้งปี
อ่า
อ่า
นี่ละพุ่น เห็นทั่วเขื่อนเลย เขื่อนขุนด่านปราการชน
ก็จะก็จะแต่งแต่งได้ดีเติบเลยเนาะ
เออ
แต่งพอปรับพร้อม
มันก็เห็นนะมันมันบ่ยืนบ่บ่บ่แฉะเลยนะ
แต่ก่อนมันก็สิเป็นภูเขามาตินก็จะเลยปรับทีลงน้ำมันนี่
มันบ่
แมน
โอ้
เชื่อมระหว่างเขานี่กับเขานั่นติ
อ่าเขาเจ้าเสียวดินจากนี่ไปใส่พุ่น
อ๋อ อ๋อ
ใส่ลังเขื่อนพุ่น
แล้วก็เทปูนน้ำใส่เหล็กน้ำ
อ่า แมน
มันจะเป็นเขื่อน คือเขื่อนไม่มีหลายลักษณะเด้แน่ไหม
ฮะ
เขื่อนมันมีหลายลักษณะเขื่อนแต่ละแต่ละมองที่บ่คือกันคือบ้านผมคืออุบลรัฐเนาะ
บ่
มันก็สิบ่เป็น
อ๋อเจ้าเจ้าอยู่เขื่อนอุบลรัตน์บ่
อืมเรียนอยู่สามสิบปีนี่ละ คือและประโยชน์จากเขื่อนแต่ละมองที่บ่คือกันเด้
อ๋อ มันแตกต่างกันไปเลย
คือมองนี้ มันจะเข้าสร้างไว้เพื่อ บ่ให้น้ำท่วมข้างหลังพุ่นน่ะ
นี่นะ
แม้บ่น้ำมันมาแห้งเด้แต่บ่ทันได้มาซื่อๆดอกแต่ว่าปกติมันจะมาแห้งเด้
อ๋อ
แล้วก็จะมีการนำสิท่วมอยู่รอบนั่นแหละรอบบ้านเพิ่น
อ๋ออันนี้สร้างไว้ป้องกันน้ำท่วม
อันนี้ อันนี้กักน้ำไว้บ่ให้มันท่วมข้างล่างแล้วก็
อยู่นี่แหละไปพ่นเสียงเสียงเครื่องพร้อม
น้ำมันใส่ประโยชน์ได้เด้มันจะสูบน้ำเฮ็ดน้ำบาดาล หมู่บ้านเฮ็ดเกษตรเกษตรอย่างสิแหละ
นี่นะ
แม่น แต่ผมว่า เขื่อนนี่อาจจะบ่ได้ผลิตไฟฟ้าเท่าใด
บ่บ่บ่น่าจะเป็น
นั่นแหละเพราะว่าเราเบิ่งความสูงของเขื่อน
มันน้อย
เวลามันตกเด้เพราะว่า เขื่อนที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเด้ประตูมันจะอยู่สูงสูงแล้วมันจะอาศัยความหนักหน่วงของน้ำเมื่อมันตกลงมาปุ๊บมันจะมันจะพันนั่นแหละพัน
อ๋อ
turbine
ใส่ท่วงมันอ่ะ
แม่นมันจะเป็น turbine นะจักภาษาไทยก็เรียกว่า turbine มันก็มันจะเป็นคล้ายๆกับใบพัดเด้ น้ำลงมามันจะปุ้ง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 แล้วก็อันนี้มันจะหมุนแล้วมันจะผลิตก็มันจะมีมอเตอร์มีไดนาโมแบบใหญ่โคตรแบบวงตุกุลใหญ่เลยนะ
อ๋อ ปั้นแบบอัตโนมัติไปเลย
แม่แล้วก็จะพันไฟฟ้าเด้
แรงน้ำนะ
แม่นเอาแรงน้ำที่มันตกจากที่สูงปัง
อ่า
แล้วมันจะหมุนอันนั้นเด้แต่ว่าอันนี้มันบ่สูงบันไดเด้อผมว่าเด้แต่จริงๆเราต้องไปเบิ่งทางทางพุ่นจึงจะรู้ว่ามัน
อ่า ครับ ชน คุณเขื่อนขุนด่านปราการชล
ครับผม
อยู่อำเภอ อายุจังหวัด
ตั้งหิน
นครนายกครับ
จังหวัดนครนายก
เอออำเภอตั้งหิน
อืม
เออ
บ้านนี้เคยเสียเจ้าเป็นโชเฟอร์
โอ้ มัน
เจ้าเคยขับยังเนี่ย
ขับแต่รถเจ็บดากเจ้านั่นแหละ
ห่วย
บ่แม่นเออรถเจ็บดากมันอีกคันหนึ่งเลย
อืม
เนี่ยอันนี้ถ้าอันนี้บ่เจ็บเด้
อ่า กะแมนอยู่มันบ่มีอันนั้นมันบ่มีเบาะนี่อันนี้มันมีมีเบาะมีสปริง
มียังก็
เจ้าสปริง
สปริงบ่โอ้
อืม คันเจ้าเล่นเดี๋ยวขอยตกคันขอยตกเคลื่อนพุ่นเลย
ผมจะไปผู้
เจ้าไปนิ่มๆ
นิ่มนวล
slow slow
ชิโลชิโลเออ
อ่า
แต่ว่าอยู่กับทีนเฮาเนาะ
เอาสิอันนี้อันนี้คันเร่งเจ้าก็ค่อยเร่งเจ้าบ่มันร้อนอย่าปืดเด้ มันบ่คือคันรถอีกิบดากเด้
ไม่อยากไป
อืมอย่าฟ้าวข่อยบ่ทันสตาร์ท
โอ้ย
อ๋อ
มานี่ อันนี้คือเบรก
เดี๋ยว
อ่าคันถอยหลัง
ถอยหลังก็ที่อยู่นำนี่แหละ
อืม
เนี่ย
แต่ว่าบ่ถอยดอกบ่ถอยไปข้างหน้าอย่างเดียว
กด กดบางทีมันสิมันสิถอยเอง
อ๋อ
อ่ามานี่ครับมานี่เจ้าเริ่มเริ่มสตาร์ทเปิดกุญแจ
อ๋อ
เปิดตรงที่เปิดตรงนี้อ่า
เปิดแล้ว
อ่าไปเลยค่อยๆเลี่ยงไป
มั่นใจแล้วบ่เนี่ยโอ้เอาตับปัด
เดี๋ยว ฮะ
แม่นแล้วบ่อาจารย์
ไปไป
โอ้มันห่างแล้ว
ว้ายห่างกันเลย
ห่างเสียเลย
โอ้ตับปัด
นั่นเอง
โอ้โอ้มามามา
นั่นโอ้
ค่อยไป
เอา โอเคแล้วบ่ ตอนนี้โอ้ตอนนี้โอเคแท้บัดเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
ไม่ห่างเจ้า
เจ้าก็อย่าหลอนยกล้อที่หลังหอยฮะ
โอ้ย
บ่เลย
โอ้ยบ่มั่นใจได้บัด
มือเดียวก็ได้มั้ย
โอ
โว้น้ล่ะ
ย
นั่นนี่แหละเนี่ยคอยจะหักแห้ง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกำลังขับช้าๆเหยียบแห้ง
ฮะ เอาเอา
โอ้ยไปไป
แล้ว
เอาเอา
ไปไปไปโอ้ยคือบ่มั่นใจแล้วเดี๋ยว
โอ้ เว้ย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 
เจ้าก็จะพาคอยเล่นเร็วที่ล่ะ
โอ้ย
ไปไปไปโอ้มันแห้งว่ะมันแห้งว่ะ
แม่น แม่นอยู่อ่ะ
แห้งตัวไปฟ้า
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
เดี๋ยว จอดจอด
เอาเอาชล slow slow
จอจอจอ stop
เนี่ย
โอ้ stop
เจ้าเจ้าหลอนเบรกจุดเส้นที่ล่ะ
แม่นบ่บ่
ก็
โอเคโอเคจะเอานิ่มนวลจะเอานิ่มนวล
เออไปนิ่มๆไหม
ไปนิ่มๆโอเคพร้อมไป
อ่าไปนิ่มๆไป
โอ้
พร้อม
จับไว้แน่นๆจับไว้แน่นๆ
ไป
เกาะเกาะไว้เกาะไว้
ไป
เอาไปไปเนี่ย
มันบ่ไปของมันดอก
เจ้าก็เหยียบลงตัว
คือว่าเหยียบเออเออ
นั่นดิ
เหยียบอยู่
นั่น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 เออ
ไป
slow แล้ว
อ่า
สลอมือเดียวก็ได้
มือเดียวอยู่แต่ว่าข่อยที่มันบ่จะกันที่อยู่
ไม่ใส่มือก็ได้ครับ
โอ้โห จับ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 
โอ้ยเจ้าเบรกเบรกคนถ่ายรูปเบรก
เบรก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 
ท่านท่านหัวทิพย์เลยบ่
เจ้าจะเบรกแห้งไม่ห่วยฮะ
โอ้ยดอกเออ
จะมาได้เปิดบ่
บ่
โอ้ มามามาเฮ้า
อ่า
อ่ายิงแควแข็งไว้
ไปฟังคนละพอ
ยิง ยิงเหรอ
ออกมาถึงที่ก็ได้
ยิงเขียวสิ
โอเคโอเค
เจ้าเจ้าหลอนยกล้อเขาก็ตื่นตัว
พร้อมไป
ไปก่อนเด้อ
ไป
เดี๋ยวให้มันตรงซะก่อน
บ่มั่นใจนั่นน่ะ
รอมันตรงบ่เออมัน
ตรงแล้ว
ซ้ำนี่แหละเขาเอาอยู่โอเค
เออไป
let's go
อ๋อโอเค โอ้ย
นิ่มบ่
กูฝันดีวะเราหมดเลย
ปั๊มปั๊มปั
ใจพอ๊ดีเนี่ยผม
มปั๊มปั๊มปั๊ม
ปั๊มอยู่แล้วแต่ว่าข่อยมันสีหัวสักนี่แหละ
มันมีมองเลี้ยวเด้อเดี๋ยวจับไว้เด้อ
เอา
ก็สิผมอยากไปอ่านไปอันนั้นเด้
ไปใจ
เพราะว่านี่แหละข้างหน้านี่แหละเพราะว่ามันจะมีมันจะเขียนประวัติของเขื่อนนี่แหละอยากรู้ว่ามัน เอามาเฮ็ดหยังแล้วมันเป็นแบบใดวิธีก่อสร้างเนี่ย
แม่นบ่ อ่า
ครับ
อ่า
ตั้งคืนยามใด
เออ
มันอายุไรบันได
อายุหลายบันได
แล้วมันเอาเอาไว้เฮ็ดหยัง
เออเออ
มันบ่ได้เอามาให้ผมเที่ยวซื่อๆเด้
แม่นบ่
มันมีประโยชน์เขื่อนทุกทุกอันก็มีประโยชน์ของมันอยู่
มีประโยชน์ของมันอยู่
เนี่ยของเพิ่น
ตัวของเพิ่นโอ้
ของผม
เดี๋ยวก็จะค่อยเข้าไปยังสิ
เออโอ้ย
ห่วยห่วยห่วย
อ่าเบรกก่อน
เดี๋ยวพระท่านให้หดมองจอดเดี๋ยวโอเคจับไว้ก็จะเหยียบเบรกแล้ว
เอาจอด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 บัดนี้เจ้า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 ลองถอยหลังมันเอา
เออเอา
เจ้าลองถอยหลังมึงเอา
เอาบัดนี้
ถอยหลังบ่
เออ
เออเอา
จะจะขี่มานี่เนี่ยเจ้ายังถอยหลังมอนเปลี่ยนนี่
อันนี้อันนี้กดลงบ่
หืม
ก็คือดัง
มันคือดังล่ะ
มันที่ถอยหลังของมันอยู่มันบอกเนี่ยมันคือรถถอยหลังมันมีแมป
เอา เหยียบดู
เอาลองดูป่ะเนี่ย
เออเอาถอยถอยถอยกลับดู
เออนั่นแหละ
โอ้เริ่มเป็นไปเนี่ย
เดี๋ยวก็สิอ้อม
ถอย
โอ้โอ้
เบาๆจะเรียกแห้งไหม
โอ้ใส่มาเด้อ
บ่บ่ต้องย่านดอกไม่มีเบรกอยู่
โอ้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 
โอ้
โอ้ ห่วย
หดคล่องไป
ฮะ ถอยกล้องไป
เบรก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 ปัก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 
อุ้ย โอ้ยนี่เป็นเหตุแห้งเว้ย ไปทางพุ่นมาเนี่ยไปทางนาพุ่น
อ่าเดินหน้าไปเนี่ย
ไปข้างหน้าครับ หักหักล้อจากนั้น
มันหักเบิดแล้วเหยียบไป อ่าโอ้ส่งสิไข่
เป็นไง
ส่งสิไข่อยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันใครก็รถเจ็บดากเจ้าดิ
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะ
อ๋อ
ผมจะจบอันนี้ก่อนผมจะไปเบิ่งอันนี้นะ
จอด แอบแอบอ่า stop
แล้วว่าจะไปสันเคลื่อนเลยบ่
ไปสั้นขึ้นไปสั้นขึ้นพุ่นพุ่นพุ่น
เพื่อนน่ะ
อ่า
โอ้โหเท่เว้ย ซื้อจะขั้นซะไปอย่างเหรอ
สบายว่าก็สูบยาได้เฉยเนาะครับ
แน่แล้วมาสูบยาอีกแล้ว
ผมบ่แน่ใจว่ามันให้เอารถลงเขื่อนบ่ไปสันเขื่อนบ่มัน
ฮะ
บ่บ่เพิ่นให้ให้ไปตัวเพิ่นเพิ่นให้ขี่รถจบ
ได้บ่ มันบ่มีใบห้ามแสดงว่าเฮ็ดได้
อ่าก็ไปได้
เออ
เข้าไปได้
นี่ คันคันไปบ่ได้เขาเจ้าก่อน
เขาเขาก็สิดึงเราไว้เนาะ
กันไว้แล้ว อ่า
นี่เห็นบ่เจ้าพ่อคุณด้าน
นี่สั่งเดี๋ยวเราก็จะมา
เจ้าพ่อคุณดาอาสาธุ
เราจะครับเราจะมาเจ็ดหาที่หลังนี่ละแต่ว่าเราแบบนี้ก่อน
พูดพูดไปฮอดพูดเขาสิกันไว้บ่
อ๋อ
อ๋อ
ก็ว่าให้เขา
หมอเขาไปฮอดนี่
เอาไป
มันจริงๆมันสูงดิ
ฮะ
ตัวเขื่อนเนี่ยมันสูงแล้วเบื้องเบื้องทางขวาดิโอ้แล้วเป็น
โอ้โหเบิ่งทางล่างด้วยบ่เนี่ยคุณ
อันนี้อันนี้ทั้งหน้าครับ
บ่ธรรมดาดิ
อ่าทั้งหน้าอันนี้ทั้ง
เออ
ทั้งอันนี้ทั้งหลังเดี๋ยวเอาทั้งหลังกัน
แต่ไปเบื้องข้างหลังแล้วก็จอดแล้วก็
โอ้โหดูตัวนี้สวยครับสวย
เราไปยืนจากมันจะเป็นหำหดจักน้อย
เอา
มันสูงแท้ดิ
โอ้สูงสูงครับ
โอ้เข้าใส่อันนั้นดิ
พี่น้องครับวิวสวยงามดีเลยพี่น้องครับ
ดัง ว่างามเดี๋ยวเราจะเห็นมันสุดแนว
นี่ตอนนี้น้ำน้ำบอนมาเด้
แม่
อ่าน้ำน้ำเพียงว่าน้ำหน่อย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะมันก็จะปล่อยน้ำอยู่พุ่นน่ะโดดโดดดุ้มบุ้
ใส่
พูดนะ
มอยู่พุ่น
น้ำโดดลงไปล่าง
โอ้
อันนั้นคืออันว่า slipway
ฮะ
slipway
สลิปเวย์
มันจะมันจะมีมองเด้งให้น้ำออก
สลิเวอรี่จังไหนเนี่ย
สลิปเวย์
slipway นั่นแหละผมเคยอ่านอยู่
เอาจอดจอดลง
บ่
แม่
ลงท้ายเนี่ยครับ
จอดจอดเบิ้งเฮาผมมันงามอีหลีเด้ลอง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 เบิ้งก่อน
อ่ะลงลงเบิ่งลงเบิ่งเอาลงเบิ่ง
ลองอู้สะดุดอย่าซุกอย่าซุก
อย่าผลัก
อย่าพลักอย่าพลัดนี่ละอู้
อย่าผลัก
โอ้ผู้ใดมันพุ่งขึ้นนะทึ่ง
โอ
แต่ห้ามอย่าไปไกลขอบมันดิ
้
โอ้คันผมว่าคันคนอยู่หันนี่ไปกับน้ำนี่นะครับ
แม่น
เพราะมัน มันสิใหญ่เติบอยู่ข้างบนไกลอ่ะ
โอ้หำหำหดได้ดีได้เนี่ยมาติน
นั่นแหละนั่นแหละว่าอยู่เด้
อ่ามองลงไปข้างหลังหำหดได้เนี่ย
พูดน่ะมันสูงพอสมควรเลยทีเดียว
มันคือเป็นพักๆให้เขาย่างลง กล้าย่างลงอยู่
พอเคลื่อนนี่ก็ถือว่าอันนี้เคลื่อนนี่ก็ถือว่าใส่ใส่งบประมาณสั่งมาหน่อยเลย
อืม
ครับผม
มันเป็นเขื่อน คอนกรีตอัดแน่นที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
นี่นะ
แม่น อันนี้สาเหตุที่เราต้องใส่รถเจ็บดากจึงจะไปฮอดพุ่นอ่ะเพราะมันไกลนะไฟมันฮอดพุ่นเด้มันบ่ธรรมดาดิ
อืม
ผมว่ามันน่าจะผลิตกระแส กระแสไฟฟ้าได้นะแต่ว่าบ่แน่ใจว่ามันเฮ็ด
แต่ว่าน้ำมันหน่อยเนาะ น้ำมันหน่อย
แม่นแต่ว่าความสูงมันได้เด้บ่คือคืออุบลรัฐเด้
อ่า
ระดับ เขื่อนกับ มองพลอยน้ำมันมันแค่หกเมตร หกเมตรนึงคือมันเขื่อนเขื่อนมันมันเป็นอ่างน้ำใหญ่ๆ
อืม
อันนี้สร้างขึ้นมาเพื่อ
เพื่อ
ป้องกันน้ำท่วม
เพื่อป้องกันน้ำท่วม
เออเพราะมันจะท่วมมัดบ้านมัดเมืองอยู่แล้วนี่แหละ
อ่ะ
แต่ว่าปัญหาคือว่าท่วมแล้วมัดหน้าฝนมันจะแรงคักแถวนี้เขาว่า
อ๋อขันน้ำเบิด ช่วงหน้าแล้งมันก็แล้ง
แรงไปหน้าเลย
อ่า
แรงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นสร้างเขื่อนนี้มาคือป้องกันน้ำท่วมและมีน้ำไว้ใส่ในนาแรงน้ำ
สูงอีหลีเลยพี่น้อง
เพราะว่า ผมอ่านมาแล้ว
แต่ลองท้ายลงไปข้างล่างดูบัด
บ่ต้องไปไกลอู้
เสียวบ่
เสียวโว้ยเสียวโว้ย
พูดนะ เบิ่งแล้วมันเป็นวินวินจักน้อยเนาะ
เบื้องแล้วก็ห้ำหดคือว่าเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละหำหดแต่ว่าสุภาพน้อยก็คือวินวินจักน้อย
มันสิ
พี่เห็นจังหน่อย
มันสิพ่อคือนั่งเรือบ่
อืม
คือนั่งเรือ
บ่บ่อันนี้อันนี้คักกว่านั่งเรือแต่อันนี้มันบ่ค่อยอยาก
เจ๊ก็นั่งเลย
คักก็นั่งเรืออีก
เบิ่ง ห้ามเบิ่งข้างล่างกับเบิ่งข้างหน้า
ดูด่า
เพราะน่ะ
มันมันคล้ายๆแบบนั่งเครื่องนะ
อืม
นั่งเครื่องแล้วสิขึ้นเนี่ย
รู้เลยหำหดแห้งเนี่ยนำเครื่องบินเนาะ
แมน
ถึงๆกับบ่เป็นหยังเดี๋ยวบ่ให้หยังจากแนวแต่ว่ายามขึ้นยามลงก็หดแน่
เออ
โอ้เป็นวินวินนี่หลีเดียวลงไป้
อันนี เคลื่อนนี่อยู่จังหวัด
เนี่ย
อ่า
นครนายก
นครนายก
นครนายกครับพี่น้องครับ อยู่เขื่อนนครนายกเด้อเขื่อน
ตำบล ตังหิน
ตำบลยังก่อน
ตังหิน
ตั้งหิน
คิดว่าแต่ถ้าผมจื่อถูกต้อง
อ่า
จริงๆที่หลังเราจะไปไปอ่าน ใบบักใหญ่หันละคือแม่นอยู่มันบ่ไปใกล้ คือน้ำน้อยมากผมว่าเลย เห็นว่าปกติมันต้องหดอยู่แล้วนี่แหละนี่แหละ
อันแม่มันต้องขึ้นมอง
ปกติเขื่อนจะมีมองบอกว่าน้ำมันมีจักเปอร์เซ็นต์แต่ละมือนะอยู่ขึ้นวันนั้นมันจะเปลี่ยนทุกมือได้ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เอียงของเพิ่นอยู่นะโอ้ รถมาแล้วรถมาแล้วขึ้นรถขึ้นรถเฮาไปพวกน่ะไปกลางเลยนะ
ก็ แจ้งข่าวไม่บัดนี้
ฮะ
เขื่อนขุนด่านปราการชล อยู่บ้าน นี่ ขุนด่านบ้านบ้านท่าด่าน นะครับอยู่บ้านท่าด่านตำบลหินตั้ง
เออนั่นละ
อำเภอ เมืองนครนายก
เออนั่นแหละ
อ่านไม่ก็บ่ถึกใจ คันบ่ถึกใจก็ขออภัย นะครับกะคลิปนี้ก็ถือว่าสร้างขึ้นมา ด้วยความ พึ่งพอใจสำหรับมาตีนแห้ง
แม่น
เพิ่นเคย เห็นบรรยากาศดีๆเพิ่งจะมาเห็นอีกครั้งหนึ่งว่าสัตว์เพิ่นว่ามันสิบ่เห็นจักเทื่อ
เออ คิดฮอดคือนึกว่ารัดเด้อ
เอา
พูดแล้ว
เยอะ
เขื่อนอุบลรัตน์บ่สูงปานนี้เลย
ฮะ
แม่น แต่ว่ามันกว้างกว่าเด้
เออแมนอยู่มันกว้างกว้างกว่านี้หลายหลายเท่า
คือคือคือถนนแบบนี้สันเขื่อนที่เขาเรียกว่าสันเขื่อนอุบลรัฐมันกว้างกว่าเพราะมันบ่แม่น เขื่อนคอนกรีตเด้
เขื่อนหยัง
คือที่อุบลรัฐมันเป็นดินเหนียว
เออ
ดินเหนียวอัดแน่น
อัดแน่น
มันต้องกว้างเด้หลังจากนั้นเขาก็ฉาบคอนกรีตซื่อๆหรอก
อืมอืม
อ๋อ
แต่อันนี้คอนกรีตล้วนๆโอ้ก็จะได้ผสม
อันนี้คอนกรีต แต่แต่ประเด็นความยาวของเขื่อนอุบลรัตน์กับบ่ยาวซ้ำนี่
บ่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 ยาวบ่ยาวคือ
โอ้ยบ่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 
ครับผม
ย่างได้
นานาเขื่อนมันจ่อๆหนึ่งเลย
อืม
แต่ว่า มองบริเวณอ่างที่มันเก็บน้ำมันกว้างหลาย
อืม
นี่นี่นี่จุดชมวิวของเขานี่
โอ้พี่แต่เป็นจอดจอดไว้เด้อเฮา
เขาไปท้ายมองนี่จะแต่นั่นเลยครับครับเลี้ยวเข้าไปเลยครับ
โอ้นี่ละนี่ละ นี่ละก็สิเห็นมาสุบ้านสุเมืองเนี่ยละ
หืม
นี่
พี
โอ้นี่นี่
่ โอ้อย่าไปไกลขอบมันเด้อ
อันนี้มันคือแผงเอียงบ่เนี่ยโซลาร์เซลล์
แผงโซลาร์เซลล์ไฟเนี่ย
โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์
ไฟมูนี่ละ
ปิดสวิตช์ไว้แบต
อ๋อ
ที่เป็นมองชาร์จรถซุ้มนี่ละมั้งเนี่ยโอเคลองเลยเฮาลอง
ใกล้แล้วเด้
เออซุ่มนาสีสันขึ้นมา
น่ะหมดแล้วแต่ว่าค่อยเป็นค่อยไป งามอยู่
โอ้โหตรงนี้มาถ่ายตรงนี้ยิ่งสวยถ่ายลงไปสิ
นั่นแหละนั่นแหละโอ้
โอ้โหพี่น้องครับเบิ้งเอาเด้อพี่น้องครับ
นี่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 งามเลยนี่
ความสวยงามนะครับว่ามันนั่งเครื่อง
ประเทศไทยเราก็สวยอยู่
อืม
โอ้ว่าอยู่ด้วยนางเครื่องกิหลีพุ่นงามครับ
อ่า นะครับขึ้นฮอดหมู่ขึ้นฮอดพี่ฮอดน้อง นะครับเห็นมองสวยงาม เอฟ ซี ทุกๆคนนั่นแหละครับ
อืม โอ้น่ะ
อ่าที่มองเห็นภาพสวยงามก็อยากฝากให้พี่น้องได้เบิ่งในช่วงลงกันเด้อใหญ่นะยาน Channel นำสิ่งที่สวยงามพี่น้องได้เบิ่งกันพี่น้องเอ้ย
แม่น
อีพ่อไอ้แม่ปู่ย่าตายายผู้อยู่เบิ่งอยู่บ้านอยู่เฮือนก็ดีครับ อีแม่อยู่ผู้จังหวัดอย่างพิจิตรสิแล้วเบิ่งดีๆเลยครับอยู่ทั้งยโสทั้งร้อยเอ็ดบุรีรัมย์พุ่น
อืมพูดอะไร
แต่ก็แถวบ้านก็เจ้าของกับเพิ่นก็เบิ่งแถวบ้านโคก
อืม
บ้านบุญท่านก็เบิ่งดีเด้อ
โอ้
เจ้าของนั่นน่ะ ฝากเข้ามาความจ้าหาสุขคนนั่นแหละท่านผู้ชมเด้อ
อัน อืม
เที่ยวเพื่อพี่เที่ยวน้อง
มาเที่ยวกันครับ อ่าพูด
มาเบิดน้ำมันก็สิเปลือง
โอ้ยคือคือเฮากับมางานนั่นแหละ
อืม
ก็ถือโอกาสแวคันจะตั้งเสือสิตั้งแลนมากกันน้ำมันเบิดหลายพันเนี่ย
นั่นละ อืม
ไปการเดี๋ยวพอตั้งก็หาพันแหละ
นั่นละ
อ่าเพราะว่าอันนี้เขาก็ได้ จังหวะพอดี
อืมโอ้งามเลย
นะครับ ด้วยความหาความคิดฮอดพี่น้องมาละอยากเห็นหมอหันมาเนี่ยคือเบิ้งช่องเงี้ยนะย่านเด้อ อ่าจากมันมีหลายเวอร์ชันให้เลือกนะให้ให้เบิ้งกัน
โอ้ดีว่ะ เวอร์ชัน
เช่นโดยเฉพาะนิทานกล่อมก็มี
ครับ
สิ่งท่องเที่ยวก็มีการอยู่การกินก็มี
แม่น
และก็ไปยามพี่ยามน้องก็มี
อืม
ไปเต้นนารถแห่ก็มี <laughs> นี่คุณหนึ่ง <laughs> คุณ คุณเต้นเต้นอยู่หนาอาณารถแห่เขาเจ้า <laughs> เออมักมวนครับ
มันก็
ครับ
คนเฮาจะสุขจะเศร้าแม่เอ้ยครับเด็กลูกเด็กไผ่ก็เอาถิ่มไปซะก่อน
มักมวน อืม อืม
แต่ย่ำเสียมวนก็ให้มวนไปเนาะแม่เนาะ
เออแมนอยู่
เออใช่ล่ะ
พระประธานในหอดสุดดิ
ไปไปต้อยอยู่จี
ไปสถานีน่ะ
ไปไปต้อยอยู่บ่
พูดแล้วไปจนสุดพูดแล้ว
เอา ขออนุญาตรถไฟฟ้าเบิดเนี่ยบ่เป็นหยัง
เออไฟดับบ่อนว่ะ
มาบ่น่าเบิด
ไฟหมด
พระเจ้าไปได้ไหม
เหงาอีหลีเด้อเว้ย
บ่น่าเบิดแต่ว่าหลังมันสิเบิดนะ
หลังเบิดสร้างว่าตั้งหลังบ่เบิด
เออ
เอา สิ่งเลย
ครับสิ่ง
เอา
เออน่ะ
ห่วยสิ่งบ่ได้
เห็นไหม
มันจะปีนมันจะปีนขอบ
เออไม่อยู่เว้ย
มาตินบอกสิ่งเหรอ
ค่อย ค่อยบ่เสียเจ้าของปานนั้นเด้มาติด
เฮ้ย
เขาจำกัดความเร็วรถ
เฮ้ยสำนี้ก็พอให้ไหวเหยียบแห้งเด้อ
แม่นบ่
เออมาตับมาตับโอ้
ตีนเหยียบว้านั่นแหละสุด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 เลย
โอ้บ่เร็วอาจารย์ ผมยานไฟมันเหมือนคนเยอะเร็ว
ก็ส่งจีเฝ้าเฮ็ดแท้เนาะเว้ย
โอ้สิ่งได้อยู่เว้ย
เอ้ โอ้
โอ้สิ่งสิ่งครับ
อันนี้เลยอ่ะปะโทมันก็เว้าเล่นเด้บ่ได้บอกให้เฮ็ดอีหลีเด้
เออ โอ้ยานแล้วยานแล้ว
บ่ได้ยา
พยายามมายาน
แต่ว่า ย่านบัตรหมดซื่อๆนี่นั่นแหละกิ่งไม้แห้งๆอยู่หั่นแหละ
เออ แม่นบ่ น้ำลดต่อ
แสดงว่าน้ำมันน้อยมากแต่เดียวนี่
โอ้พุ่นโศกนึงพุ่นวะ
นี่นะ
มองน้ำมาแม่พุ่นพุ่น
เกิดนะ
โอ้น้ำเสาะจนเป็นโศกพุ่น
นี่ละ แต่ว่าถ้ามันเต็มก็สิเก็บน้ำไหลอยู่นะ
ฮะ
ถ้าสมมติว่ามันเต็มเดียวน้ำเดี๋ยวมันจะไหลเด้
เออคันเตรียมมันก็หลายก็นี่ละ
นั่นแหละไหลกว่านี้อยู่แล้ว
นี่บอกบ่อยเถียงเลยนี่นี่จุดสอง
เออนี่มองนึง นะครับเขาก็ผ่านไป เขาเบิ่งสือเบิ่งเบิ่งมาแต่มันคือสั่นซื่อๆได้พี่น้อง
ก็ท่านได้หอด
มันเป็นกิโลกิโลพุ่นเลย
แม่น
ความยาวของเขื่อนนี่
โอ้
หลังหลังเขื่อนนี่นะครับพี่น้องครับ
นั่นละ
ประมาณกิโลกว่าได้เนาะเกือบสองกิโล หลังเขื่อนนี่
ครับ
โอ้ธรรมดาเด้อ
ที่ที่เขานั่งรถมานี่นะมันมันสองกิโลประมาณ
ผมว่ายานมันสองอยู่ครับไก่
มันไกลไหม อ่า พี่น้องกับเบิ้งเอาครับพี่น้องครับการสร้างเนี่ยเพื่อใส่ทุนบ่หน่อย
เนี่ย
อันนี้เป็นโครงการของในหลวง
แม่น
เนี่ย
ก็เห็นแล้ว
โครงการของในหลวง
คงเป็นอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฮา
ของรัชกาลที่เก้า
เป็นเขื่อน มาจากพระราชดำริ
ครับ แม้นถึงเพิ่นถึงที่จากเข้าไปกับความทรงจำอยู่ในยังอยู่ยังฝังอยู่ในใจของพี่น้อง
แล้วก็ความ
ประสงค์นิกรชาวไทย
ความดีของเพื่อนนี่สุดยอดครับ
แม่น
ครับพอหลวงของเฮา
ว่าย
นี่ละ
มาใส่มาใส่ก็ยกมือไหว้ใส่เพิ่นก็เลย
ยังไม่ทันได้หอด
เนี่ย
ยัง
มีลูกเพิ่นพร้อม
อ่านะ
ว่ามันจะคำก่อนวะ
หืม
เงี้ยวอีเลยเลย
ฮะ
เงี้ยเดียวเฮ้ยพี่พี่พี่
มันกระบวนหาสิเลื่อยเขาลูกนี้ไปนะ
นี่ละ
ผมว่าสิสุดกับเขาหั่นล่ะ
โอ้ย
เป็นจะเป็นมันที่สองกิโลกว่าหมดเลยเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย สองกิโลกว่าก็คัก
แม่นครับแม่น
เคลื่อนนี่ยังก็เอาจะว่าอ่านเคลื่อนยัง บ้านยังก็
ฮะ
อ่านอ่านแก้ข่าวไหม
บ้านท่าดาน
อ่า
ตำบล
ตำบลตั้ง
หินตัง
ตำบลหินตั้ง
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ใช่ครับ
เขื่อนขุนด่าน
ปาก
ปราการชล
ครับ
ใกล้สิฮอด
อ๋อ
สุดของเพิ่นน่ะนะ
คันย่างมันสิบ่ฮอดดอกเนาะ
มอดมอดมอด
เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับอยู่หมู่สองบ้านท่าดาน
อ่า
โอ้สำนักทะเบียนบ้าน
ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ
จังหวัดนครนายก
ครับผม
นะ
พี่น้องครับเอออันนี้เฮากลับมา อันนี้จุดชมวิวที่สามที่สี่เลยเด้นี่
เออมันมัน
ครับแม่นครับ
หลายมองอยู่นะ
ก็คือว่าคือสิมาหอดซ้ำนี่ล่ะบ่ไปไกลดอกย่านย่านไฟเบิด
เห็นไหม
<laughs>
โอ
บ่ขอย่านคอย
ท่าน้ไปสิไปไกลอยู่เบิ่ง
ไกลพุ่น
ไกลมากๆเลย
เพิ่นไปไปให้มัน
คือตกประมาณสองกิโลกว่าแน่นอนพี่น้องครับ
ผมอยากรู้ว่าโหดสุดมันเฮ็ดยังไง
โอ้อยากไปไป
บ่ให้น้ำมันหัวเนาะ
มันบ่น่าจะเบิดหรอกเพราะว่าเพิ่นต้องเตรียมไว้พร้อมอยู่แล้วล่ะ
นี่แหละคือมันมันจะมีมองน้ำหัว
เบิดซุ่มเจ้าอยู่เด้อข่อยบ่อยู่เด้
เบิดกระโทษโอ้ยเพิ่นมาเอาเปลี่ยนคันใหม่มาเปลี่ยน
นี่เอา
เออ
เออ
เออ ที่
โอ้มีหมู่ไปก่อนอยู่หั่น
อันนี้ผมอันนี้ต้องเป็นประตูน้อยเด้
ฮะ
ประตูน้อยประตูน้อยเด้นี่นะให้มันมันจะยกประตู
ประตูน้ำ
ประตูน้อย
น้อยขึ้นมาอยู่
อ๋อ
สงสัยถ้ามันหลายหลีนั่นแหละมันมาแห้งโทษมันจะยกอันนี้น้ำมัน
โอ้บัดบัดขี่ไปขี่มามันบ่ธรรมดาเลยมันมันมันเวียแค่เด้
แม่นบ่หอดง่ายดอก
อืม
พูดอ่ะ
แนะนำเลยผู้ชมผู้ใดมากอะ
ไปอีกเป็นกิโลเนี่ย
เช่าเช่ารถ
ถึงจุด
นี่มอง จุดที่เขื่อน
กลับรถ สุดจัดปัดนะ
อ่านี่เขาเจ้าเห็นแบบนี้
คุณคุณดานประการชน
โอ
อยาก้อยากรู้ว่าเขามันจะ
งามเหี่ยวเถิบ
อยู่ยังไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างนี้
อืม
ครับ
ที่เขาทำมา
นั่นละมีมองนางสูบยาน้ำเขาหุงอยู่พี่เป็นศาลาน้อยๆ
อ่า โอ้ยสองกิโลครัวสามกิโลหมดแล้วพี่น้อง
เออดูเลย
หลังเขื่อนนะครับ
พูดน่ะ
พูด
จนเห็นหมองเข้ามาหน่อยๆนึงเนาะพูดน่ะ
พูดอ่ะ
แม่นอยู่
เห็นพวกพี่พี่ไหม
เห็นพ่อสันพ่อสันจะพูดเลย
ฉันจูพวกพวกพี่พี่นี่ไหม
ครับ
เออแปลกนะมันบ่ตองเด้
ฮะ
มันจะโค้งเด้มันบ่
งาน
ที่แรกว่ามันตองเด้มันบ่แม่นจักเม็ดมันจะโค้งมันจะอ้อมไปนี่นั่นนู่นเด้
มันมันตรงอ่ะ อ่า
อืม
นี่แหละที่มันได้ความยาวมันบ่ไปตรงเด้
อ่ามาดิ
เพราะว่ามันจะอาศัยหิน มาขึ้นมาอยู่หันไหนหินก้อนแดงเด้แม่นบ่
เห็นก่อนไหน
พอได้อยู่กลางเห็นอยู่กลางคือกลางตัวเคลื่อนเด้มันจะเป็นหินเนี่ย แสดงว่ามันจะวกไปหาหินมองหันแล้วก็วกไปพ้น
อันนี้ขากลับเด้อท่านผู้ชมเด้อขากลับเลยเฮาเบิ่งหลังเฮาเบิ่งหน้าเขื่อนแล้วบัดนี้เบิ่งเบิ่งไทยเขื่อน
แล้วก็ อืม แม่น
อ่าเบิ่งไทยเขื่อนครับพี่น้องบัดนี้ป่าไม้เต็มครับสวยงามมาก
เออ
นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็งามงามมีภูเขาภูเคย
แสดงว่าตรงนี้มันจะเป็นเขาอีกลูกนึงเนี่ย
อืม
ก็บ่แพงเนาะ
จะรายละห้าสิบบ่
ครับผม
ที่ ตุ้งหน้าทกพวกควยเลย โอ้มกันนี่ ประตู
คนที่สร้างอยู่หลายปีอยู่เด้เดี๋ยวเนาะ
หลายปี
เพราะมันต้องใส่หลายนะ เออหลาย ส่วนเสียฮอด
สมุทรปราการเฮ็ดงานสมุทรปราการ
อ๋อ
เอามื้อนี้วันหยุดบ่
มาตรงนี้เขากะครับผม
โอ้
เข้ากะ
โอ้เอาเอา
โอ้
เอาขอบคุณ
อ่า
เออครับโชคดีทุกคนเลย
หลายๆครับขอบคุณหลายๆครับโชคดีเด้อพ่อใหญ่
อ่าเจริญเจริญเจริญ
ครับครับครับคือกันนะเจ้าดูแลตัวเองให้ดีนะ
กันมาเที่ยว
เจ้ายังเฮ็ดนาคือเก่าบ่ทุกมื้อนี่
ว่าหน้าก็เป็นอ้อยมา
หมอ
ไป
ครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮาพากันมวลพากันไปนะครับพอสมควรนะครับการรู้สึกว่าพี่น้องก็ได้ชมเท่าทิวทัศน์ต่างๆ
ทิวทัศน์ครับผม
อืม
กับกับพอประมาณ
งาม
ครับ
กาเฮาสิกามาจุดที่
พี่แล้ว
อ่าบ่ต้องบรรยายว่าเขียนหยัง
นั่นละ
พี่น้องอ่านเอา
นั่นละพี่เด้
อ่าก็ขอจบคลิปนี้ซ้ำนี้พี่น้องก็
อ
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อช่องใหญ่หน้ายาน Channel ครับก็เข้ากดเข้าไปดูไปชมก็ถือว่าให้กำลังใจกัน
อืม
แล้วก็เฮาก็ ลาพี่และน้องสลับสนีคลิปนี้เนาะ
เออได้นะ
อ่าจังพอกันไหมในคลิปหน้าสลับคลิปนี้เฮาสามคน กะซอใส่เข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม